หัวใจผูกพันคิดถึงกันเพราะการต่อสู้ หนทางที่เราเดินอยู่เป็นทิศทางแห่งความชอบธรรม ทางประชาชนคนส่วนใหญ่ทุกยากตรากตรำ ทั้งถูกเยาะเย้ยเหยียบซ้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนยอยู่ที่เครีสอร์ทค่ะ
ประนามว่าโง่งมงาย
วันนี้ที่เครีสอร์ทมีการจัดงานวันเกิดของคุณอาจตุพรพรหมพันธุ์ค่ะ
หัวใจผูกพัน ฝันถึงวันฟ้าเป็นสีใหม่
วันคนข้างในเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเนยจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ
แสงทองทาบทายิ่งใหญ่ ผ่องอำไพทั่วไทยงดงาม ประชาธิปไตยลุกลามไปเหมือนไฟไม่ลามมิเคยนึกวันครั่นครามทุกยามไม่ยอมจำนน หนึ่งเสียงหนึ่งคิดหนึ่งสิทธิเสรี ความเท่าเทียมต้องมี วิธีประชาธิปไตย เลือกตั้งเท่านั้นเสียงสวรรค์ วิธีประชาธิปไตย เลือกตั้งเท่านั้นเสียงสวรรค์ของประชาไทยรวยจนหรือคนชั้นไหน อย่างไรก็มีหนึ่งเสียง หัวใจผูกพันอย่าลืมกันและกันไปก่อนสีแดงหัวใจอ่อนๆคนบ้านดอนจตุพรพรหมพันธุ์ ลบรอยน้ำตาชาวประชาอาสาฝ่าฟัน หัวหมู่ทะลวงสร้างฝัน เติมไฟเพื่อไทยรุ่งเรือง
ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ และนี่คือ ศิลปินที่หัวใจผูกพันหนุ่มบ้านดอนจตุพร
หนึ่งเสียงหนึ่งคิดหนึ่งสิทธิเสรี ความเท่าเทียมต้องมี วิถีประชาธิปไตย เลือกตั้งเท่านั้นเสียงสวรรค์ของ
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน พี่ยงยุทธวิชัยดิษฐ์ พี่จารุพงศ์ พี่พงศักดิ์พี่ธีระ และก็บรรดาพี่ๆและเพื่อนๆทุกคน พี่น้องคนเสื้อแดง ในวันนี้ความจริงแล้วผมเองไม่ค่อยจะจัดวันเกิด แต่เนื่องจากว่า ปีนี้ คนหนีทหารกำลังจะต้องรับโทษเลยต้องขับรถตู้ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยแสดงสปิริต จริยธรรมเต็มกระเป๋า อีกไม่กี่วันจะได้เห็น ว่าหัวหน้าพรรคอีกพรรคหนึ่งนั้น เขาได้พกจริยธรรมในกระเป๋าบ้างหรือไม่ ผมเรียนกับพี่น้องนะครับว่า บรรยากาศในวันนี้ เป็นวันเกิดแบบคนเสื้อแดง ณัฐวุฒิและทีมงานคณะพี่อารี คุณสมหวังและก็ทุกพี่ๆทั้งหลาย นะครับ เขาไม่ยอมให้ผมพาพี่น้องไปตากฝนที่บ้านอีก ผมเคยบอกกับศาลว่า ถ้าจะสั่งผมห้ามปราศัยกับห้ามพูดกับผมไปขังเสียดีกว่า ตาย ถ้าอย่างนั้นอกแตกตาย
ผมนะครับ ไหว้พระทุกค่ำทุกคืนขอให้เป็นข่าวลือขอให้เป็นข่าวจริงครับ เสียดายนิดเดียวอะ ว่ามทหนึ่งอดีตมทหนึ่งไม่ได้ทำงานร่วมกับมทสอง เป็นความฝันสูงสุด ที่จะได้ทำงานร่วมกับมทสองที่ชื่อจตุพร พรหมพันธุ์
ผมต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคน อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ ที่เราเคารพทั้งหลายดลบันดาลให้คุณจตุพร พรหมพันธุ์ประสบแต่ความสุขความเจริญ ได้เป็นมทสองอย่างที่พี่ยงยุทธบอกเมื่อกี้ครับ แล้วทำไงจะเป็นมทสองอย่างน้อยต้องว่าการนะครับ
เรียนเชิญเจ้าของวันเกิดนะครับมาตรงนี้ครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีณัฐวุฒิจะนำร้องเพลง Happy Birthday
ครับ ท่านท่านโฆษกครับ
เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีดื่มน้ำครับ
ครับครับโอ้โห
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณมากนะฮะขอเสียงตบมือด้วยนะครับ พี่น้องครับ
บรรจงตัดเค้กนะฮะ
ครับ
และเราจะดื่มอวยพรกันตอนไหนครับท่านรัฐมนตรีครับ
เราดื่มอวยพรตั้งแต่เย็นแล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในงานคนมาอย่างหนาแน่นใช่ไหมคะ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเกิดของคุณอาตูน้องเนยจึงขออวยพรให้คุณอาตูสุขภาพแข็งแรง ผ่านพ้นจากอุปสรรคต่างๆค่ะ
ให้ลมพัดพาใจฉันไปหาใจเธอ ล่องลอยดังนกละเมอ ห่วงเธอน้องคนเสื้อแดง สู้แดดตะโกน อดทนแม้วันอับแสง ฝากดารารวงสีแดงจันช่วยอีกแรงให้เธอปลอดภัย พนมคนจริง อย่าเลิกย้ำรอยศรัทธา เลือดเรากลั่นเป็นน้ำตา ผ่านมาไม่เคยหวั่นไหว จะทรนง ไร้เส้นแต่หัวใจ และเอาประชาธิปไตยจะหนักแค่ไหนไม่เห็นกังวล
จะกอดคอเธอจะเคียงข้างกันฝ่าวันทุกทน ลบรอยกันมาให้พ้นหยดของชนพ้นผู้คนดี